อ้าวอ้าวมังกรดำมาแล้วหนึ่งตัว รอบนี้มีสามหมื่น
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ การพนันไม่ใช่วิธีสร้างรายได้ อยากได้เงินก็ต้องไปทำงานนะจ๊ะพี่ๆ
เอาไปกันต่อนะพี่จ๋าวายมาลงแถวสองสวยๆแถวสามสวยๆโอ้โหไม่ไหลให้ ก็ยังไหลอยู่นะโอ้โหก็ยังไหลอยู่ สุดยอดจริงๆค่ายนี้เป็นค่าย พี พี หรืออ้าวอ้าวอ้าวมาไหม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 หลอกไก่เรียบร้อยค่ะพี่พี่จ๋าเข้า free spin ไปเรียบร้อยสำหรับเกม Mahjong สามนะจ๊ะพี่จ๋า ไปไม้แรก อย่าทำให้ผิดหวัง โอ้โหไม้แรกมาผิดหวัง เอาสวย เออเว็บนี้เขาแตกดีจริงๆนะโอ้โหฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โหวายมาไม่ได้ใช้ ก็ยังไหลอยู่นะ bet นี้กำไรแล้วแหละกำไรและจากที่เห็นเห็นคือกำไรแน่นอน ไปกันต่อค่ะ อะไรอีกสี่หมุน step สาวหวานนะคะค่อยๆไปแต่ว่า bet หนัก เอาไม่ไหลโหวายมาไม่ได้ใช้เลย โอ้โหพี่จ๋าอุ้ยกำไรแล้วนะเข้าฟรีเนี่ยกำไรแล้วนะโอ้โหโอ้โหไปแถวสองสวย อังกอร์ลงไหมแถวหนึ่งอือหือถ้ามาโอ้โห หมื่นสองกำไรเหนาะเหนาะนะจ๊ะพี่จ๋า เฮ้ยมันไหลดีมากเลยนะ bonus time แน่เลยพี่ๆสามารถเข้าไปเล่นตามกันได้เลยนะ เออมันเจ๋งมันเจ๋ง ถ้ามังกรดำลงเนี่ยเรียบร้อยบอกเลยสวย ไหลไปโอ้โห นี่แต่งนอกก็ยังขนาดนี้นะ โอ้โห อุ้ยได้ได้ได้สวยบายแถวสองไหลไหลต่ออุ้ยไม้นี้เก้าพันเบาเบาเก้าพันเบาเบาคุ้มวันนี้คุ้ม คุ้มแน่นอน อุ้ย อย่านะ เบิ่มเบิ่มมาอีกหน่อยขอเบิ่มเบิ่มมาอีกหน่อย ได้กินเงินหมื่นหรือเปล่ามา อ้าวอย่าอย่าวืดอย่าวืดนะจ๊ะ อย่าวืดนะจ๊ะ ชมหน่อยไม่ได้เลยนะจ๊ะ ชมหน่อยไม่ได้เลย โอ้สวยมังกร ไปต่อสวยรอบนี้เบ็ดนี้มันอุ้ยมังกรลงหืมขอสักสองสามตัวได้ไหมมังกรอะมังกรดำอะ ยังไหลต่อเรื่อยๆเข้าไหมเข้าไหมโอ้ยเลยไปแล้วเลยไปแล้วเออมาหยอกไก่ทุกรอบเลย เออ เออ อย่าง อย่างน้อยยังยังได้กำไรไม้นี้ยังได้กำไร อุ้ยพี่ คือมันลงทุกไม้เลยนะ ได้กำไรทุกไม้แอนชมไม่ได้เลย ชมไม่ได้เลยนะจ๊ะ เกมนี้เป็นเกม Mahjong สามนะจ๊ะ อยู่ในค่าย พี พี นะจ๊ะพี่จ๋า สามารถเข้ามาเล่นตามน้องแอดได้เลยนะ คือมันถ้าแตกนี่จ่ายหนักมากเลยนะ เกมนี้ ช่วงนี้น่าจะ bonus time อยู่ เฮ้ย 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 ทำเป็นเล่นไป โอ้โห อีกตัวหนึ่ง free spin มันจะเข้าให้อีกปะ พี่พี่ว่าแจกขนาดนี้ แตกนอกแตกในไปเลย น้องแอดชอบ อ่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไป เออ ไป ไหลเรื่อยๆ ไหลไหม เฮ้ย อย่ามืดนะเว้ย อย่ามืดนะจ๊ะ พี่ๆคือลุ้นมาก ลุ้นขี้หดตดหาย อ้าว ไม่ไหลอีก วายมาไม่เคยได้ใช้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยแต่ว่าคือไหลดีมากๆเลยนะ สำหรับเกมนี้นะ คือตัวคูณเขานี่คือจ่ายแพงมากเลยนะคะ พี่จ๋า เกมนี้สามารถเข้าไปเล่นตามน้องแอดได้เลย อ้าวมา สวย สวย โอ้โห โอ้ไม่ได้ต่อ อ้าว โอ้ยมังกรดำเลยไปแล้ว มาหยอกไก่เลยไปอีกแล้ว เออเออค้างค้างค้าง อืม ลงให้หน่อย ยังได้กินวาย ยังได้กินวาย สวย ดอกนี้ห้าพัน อ้าว ลุ้นวาย เอ้ย ลุ้น <laughs> ลุ้น free spin เออ เออ ไป ลง อ้าว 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 มังกรดำมาแล้วหนึ่งตัว รอบนี้มีสามหมื่น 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 เฮ้ย สุดยอดเข้าฟรีอีก
祝你好运
กินฟรีต่ออีก กิน free spin ต่ออีกสิบหมุนไปเริ่ม อยู่ที่หมุนแรก อยู่ที่ไม้แรก อ้าว ไม้แรกเกลือเลย ชมไม่เอาสวย อ้าว ไม่ใช้ ไม่ได้ใช้แล้ววาย เข้าฟรีในฟรีอีกหรือเปล่า สาธุให้เข้าหน่อยเถอะ เอาสวย ยังไหลต่อได้ ยังไหลต่อได้ โอ้ยกำไรล้นล้นกำไรล้นล้นเลยจ้ะพี่จ๋ากำไรล้นล้นวายมา สวย สวย น้องเอสพูดคำว่าสวยกี่คำแล้วเนี่ย เลิศ เออ เออ เอา ไปแล้ววืดแล้วเหรอ โอ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่มังกรสวย ไปแถวสองมา สวย เฮ้ย ดอกนี้ แตกห้าหมื่นไหมฮะ โอ้ยแสน แสน แสน แตกแสนพี่พี่ แตกแสน โอ้โห แตกแสน โอ้ยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยกันทีเดียว โอ้ไม้นี้ทำแทบช็อก สวย ยังไหลต่อ แตกทั้งนอกแตกทั้งใน โอ้โห นึกว่าเชียร์มวยแล้วตอนนี้ โอ้โห สวยมาก มังกรแถวหนึ่งได้ไหม อือหือ รอบนี้แตก แตกแสนจริงๆพี่ๆ โอ้โห แตกแสน ได้มาแสนสี่หกพัน เลิศ สุดยอดจริงๆ มันยัง มันจะยังให้เราอีกไหม มันจะยังให้เราอีกไหม เฮ้ย เกมนี้เลิศอะ